แต้มเซ็น
มันก็ถึงเวลาแล้วสินะ
ใช่ว่าแต่ถึงเวลาอะไรของมึงอ่ะ
ที่สำนักเขียวเยี่ยวม่วงของฉันจะมาตัดสินกับสำนักม่วงแค่ช่วงนี้ของแกน่ะ
สรุปคือแกจะมาท้ากูต่อยงั้นสินะเฮ้ย เอาจริงๆฉันก็ไม่ได้รังเกียจการท้าประลองของแกหรอกนะแต่ว่า ฉันเบื่อความรุนแรงแล้วเรามาดีกันเถอะและเราก็จะกลายเป็นมิตรแท้ของกันและกันดีกว่า <laughs> มิตรภาพคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
มึงนี่มันพูดมากจนกูรำคาญเลยแฮะมิตรภาพอะช่างมันเพราะปัจจุบันกูจะต่อยกับมึงอะ
<laughs> โอเคนั่นสินะถ้าคลิปเราไม่ต่อยกันคนดูคงจะไม่ชอบแน่ๆใช่ไหมล่ะโอเคฉันเข้าใจแล้ว งั้นมาซัดกันให้ตายไปข้างเลย
ฮะนั่นแหละที่ฉันต้องการ มันจบแล้วล่ะ ถึงพลังจะสูสีแต่ดูเหมือนว่าฉันจะเร็วกว่าแกเยอะ
<laughs> แกจะเร็วกว่าฉันได้ก็เฉพาะแค่ตอนนี้เท่านั้นแหละเฮ้ย
หมายความว่ายังไงกันน่ะฮะ
นี่แกไม่รู้สินะว่าข้าสำเร็จวิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติแล้วน่ะ
บ้าน่ะเป็นไปไม่ได้ วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติวิชาที่ฝึกกันยากโคตรพลังที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้นั่นน่ะนะโกหกกันชัดๆไอ้ขี้โม้
ลาก่อนแกไม่มีทางแตะตัวฉันได้อีกเป็นครั้งที่สองแน่ วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติ
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไง
นี่แกหายไปไหนแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> แกอยากรู้งั้นเหรอ
มึงอย่ามาลีลารีบๆบอกกูมาเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ฉันก็อยู่ ในหัวใจของแกยังไงล่ะ
ตาบ๊องเอ้ย ดูการ์ตูนจบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราช่องแต้มเซนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงทุกวันเสาร์ลง YouTube 10 โมงเช้าส่วน Facebook เราลงทุก 5 โมงเย็นสะกด TAMZEN แต้มเซน